เราเนี่ยเกิดมาสร้างบารมีนะจ๊ะต้องทบทวนบ่อยๆนะเกิดมาสร้างบารมีเวลาละโลกไปแล้วเนี่ยมันปิดบังกันไม่อยู่นะใครทำมากทำน้อยเนี่ยปิดไม่อยู่เลยตอนอยู่ในเมืองมนุษย์รวยมากรวยน้อยเนี่ยปิดได้ ไม่อยากให้ใครเขารู้ว่าเรามีทรัพย์เท่าไหร่เนี่ยเราปออกปิดได้หรือมีน้อยแต่ให้เขาดูว่าเยอะเราก็ทำได้แต่พอไปอยู่บนสุคติโลกสวรรค์นะไม่ไว่าจะชั้นไหนก็ตามปิดไม่ได้เพราะว่ารัศมีกายนั่นแหละ มันจะออกมาเหมือนท่านอังกระเทวบุตรกับท่านอินทกะเทวบุตรจำได้เปล่าจ๊ะจำได้เช,ชื่อนี้คุณคุณหูเห็นไหมปิดไม่อยู่ใครทำบุญด้วยปัจจัยมากแต่ว่าไม่ถูกเนื้อนาบุญทำมากไายน้อยระสมีก็ปรากฏออกมา หรือใครทำน้อยแต่ว่าถูกเนื้อนาบุญรัศมีมันก็สว่างออกมาเหมือนท่านอินทกะเทวบุตรแต่มันสว่างสวัยกันนะใครมีรัศมีน้อยก็จะต้องถอยออกไปนน่นไปไกลๆเสิบสองโยดดูกันทีรวบริษัทบริวารก็ปิดกันไม่อยู่ ใครตอนเป็นมนุษย์ทำบุญด้วยตัวเองด้วยชักชวนคนอื่นก็ทำด้วยก็ดูกันตรงที่บริวารสมบัติเวลาใครมีบริวารมากเขาก็รู้กันนะ่ะมาตอนเป็นมนุษย์นี่เป็นผู้นำบุญเป็นยอดกัลยาณมิตรมีความรักความปรารถนาดีต่อเพื่อมนุษย์ทั้งๆท,ที่รู้ว่าการไปชวนใครเนี่ย มาทำบุญมาสร้างบารมีมันไม่ใช่ง่ายเลยเนี่ยแต่ทั้งที่ร,รู้ว่าไม่ง่ายใจก็สู้ทำด้วยความปีติมีความเบิกบานเพราะฉะนั้นบริวารสมบัติก็จะเป็นเครื่องแสดงให้เห็นบุปกรรมตอนที่เป็นมนุษย์อยู่<ช>ว่าเราได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจแค่ไหนถ้ามีบริวารมากที่ไปที่ไหนก็โอ้ ได้รับเกียรติได้รับความชื่นชมกันมากๆเลยเน่มีบริวารกันเยอะๆหรือเราให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแค่ไหนนี่ดูกันที่วิมานดูกันตรงนั้นฐานกว้างไม่ตรงกลางเป็นยังไงยอดสูงหรือเปล่าหรือวิมานทำด้วยอะไร เราจะเป็นเครื่องวัดหลักฐานศีลภาวนาของเราเนี่ยตอนเป็นมนุษย์เราทำแค่ไหนตอนเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยยังมีโอกาสกลับตัวได้แก้ตัวได้เพิ่มภูนบุญบาร,รมีได้แต่ตายแล้วไปเป็นเทพบุตรเทธิดานะลูกนะกลับไม่ได้แล้วทำไปแค่ไหนได้แค่นั้นทําไปได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละ และตอนนั้นนะจะให้มีคำว่ารู้อย่างนี้นะจะรู้อย่างนี้เนี่ยอย่ามีในลูกพระราชเนะรหรือในนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาห้ามมีเด็ดขาดร,รู้อย่างนี้พ่ะบอกให้รู้แล้วนะรู้แล้วก็ต้องลงมือลุยลุยคู่กับคุยไปด้วยนะ,ะทำไปกับมพร้อมกันอย่างนี้แหละเอาเรื่องนะ เวลาไปอยู่บนนู้นแล้วเนี่ยมันนานนะลูกนะถ้าปีติภาคภูมิใจก็นานทีเดียวถ้าชั้นดาวาดึงกับสาสบหล้านปีต่อหากว่าดูสิทตบุรีก็ห้าร้อยเจ็ดสิบหล้านปีกัปิติภาคภูมิใจนานขนานดะนั้นแต่ถ้าหดหูใจห้าหล้านปี นานนะลูกนะนานนะแล้วยังดูตรงนี้อีกนี่อีตอนใกล้จะละโลกเล็ดนึกถึงบุญแค่ไหนออกมานี่สวยสดงดงามไหมหรือออกมาอย่างทุรักทุเลเ <c oughs> ราพังในตอนนั้นนะแล้วออกมาเนี่ย มีเจ้าหน้าที่มาอรักขาหรือว่าเอามีบริวารมาต้อนรับครับเอาราชรถมาตอนนั้นนะ, <c oughs> นะให้ดีนะครับเอานั้นหลวงพ่อก็บอกวิธีไว้หมดแล้วเนี่ยทีนี้ขึ้นอยู่กับใครรักตัวเองก็ต้งลงมือทํา ออกมาเห็นนุ่งนุ่งอยากล้างสีแดงเป็นไงโอ้ดาวแล้วตอนนั้นกลับคำอาไรล่างใหม่ได้ไหมไม่ได้บอกเดียวคอยเดี๋ยวท่านเจ้าหน้าที่ที่เคารพหรือท่านเจ้าหน้าที่ผู้มีเกียรติก็ข็ไปเจ้ากลับเข้าล่างมาสร้างบารมีต่อได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะลูกนะตอนนั้นไม่ได้ ล้วเขายังวัดกันอีกนะเทวดาเขาดูนะมองจากวิมานดูสิเวลาออกจากกล่างแล้วไปโผล่กลางวิมานหรือว่ามีราชรถมารับหรือลงมาทั้งวิมานมารับเลยอ๋อสุดยอดที่สุดคือวิมานมัต้องลงมารับเจ้าของอ๋อในพระบรมโพธิสัตว์ผู้มีบาร,รมีมากๆเนี่ย มาทั้งวิมานเลย oh. ออลังการจริงๆโอ้โ oh, ห oh. ชื่นชมอนุมโมทนากันชาวสวรรค์ที่ก็มีตาทิพมองเห็นมีหูทิพได้ยินเสียงชื่นชมมือนี่พนม <Okay. S 1> ประคองอัญชรีกันโปรยดอกไม้ก,กันอย่างสวยสดงดงามทีเดียวหลวงพ่อก็อยากจะดูลูกพระราช หรือนักเรียนอดุบาลฝันในฝันวิทยาได้ศึกษาวิทยายุดแล้วเนี่ยจะไปแบบไหนอยากลังหรืออมีราชรถมารับหรือไปตื่นกลางวิมานหรือวิมานทนไม่ไหวล,ลงมาหมดเลยในอยากเห็นอย่างนี้เนี่ยจะลองดูสิใครจะไปได้แข่ไหนถึงไหนอย่างไรเ ถ้าอยากจะตามติดมันก็ต้องฟิตทําการบ้านอถ้าอยากจะติดตามทําบ้างไม่ทําบ้าง <c oughs> ตกลงเราจะเอาอย่างไงดามกับฟิตทําการบ้านตามติดก็ต้องฟิตทําการบ้านออย่าลืมนะถ้าจะตามติดต้องฟิตหน่อยถ้าจะติดตามก็ย่อนได้ไม่เป็นไรนู่นไปไกลๆนู่นอยู่ขอพบอะไรอย่างนั้นนี่นะจ๊ะตั้งด้วยดี แล้วยิง่งจะไปพงบุญวิเศษต้องพิเศษถ้าไม่พิเศษอยากอยากมากๆไปตรงนั้นเลยแล้ววิเศษยังไงไม่หลับ <c oughs> เกือบหลวมตัว <c oughs> เมื่อ,อไรทุกคนทุกข้อก <c oughs> ับปริปูนนั่นแหละถึงจะมีอารมณ์เล่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากระเพืออารมณ์ <c oughs> ก็สสกใจเป็นอุเบกขาเานี่ยเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเกิดมาสร้างบารมีนะจ๊ะลุยนะลูกนะต้องลุยนะรพรุ่งนี้วันอาทิตย์ต้นเดือนวันอาทิตย์ต้นเดือนใจตั้งใสตั้งแต่คืนนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ใสกันทั้งวันเลยบุญใหญ่นะอาทิตย์ต้นเดือนนี่ กระแสทานแห่งบุญทั้งนั้นร่รวมลงมาเป็นบุญพิเศษที่เขาจะเอามากลั่นผู้มีบารมีแก่ก่ให้บริสุทธิ์จะเอาไปที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าขาดนะจะอาทิตย์ตนืนเดือนมีหมู่ญาติรไปเอามาไปตามมาแม้ เขายังไม่เข้าใจก็ตามก็ยังได้บุญเยอะอย่าขาดเลยอยาทิตย์ตนเดือนไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรมาเถอะเชื่อหลวงพ่อเถอะมาเถอะนะจ๊ะเอาบุญอันนี้ให้ไ,ได้เรื่องบุญอาทิตย์ตนเดือนนี่หลวงพ่อน,นี่มีความปลืม้มพิติกับลูกๆที่อยู่ต่างประเทศเนะ่โอ้บางท่าน อยู่บางแห่งหนูนตีหนึ่งตื่นมาแล้วตีสองตีสามตีสี่ก็มีขับรถกันมานั่นสองชัง่วโมงมึงสามชั่วโมงมีสี่ชั่วโมงก็มีมาบูชาข้าพระตอนตีสามออมมได้ยินข่าวที่ก็ามาเล่าให้ฟังปลื้มนะอย่างนี้เรียกว่าผู้ฉลาด ในการแสวงหาบุญบนี่แหละมีโอกาสเรายังแข็งแรงอยู่ขายังเดินได้มาอาจะมาเอาบุญกันให้เต็มที่นะจะไปรูก้กันี่ตอนนูน้นเลยละโลกไปแล้วจะเห็นว่าบุญที่เกิดจากการบูชาข้าพระนิบมาค,บคือมันมากึ่งกระทั้งหลวงพ่อยากที่จะเอามาพูด ไอ้ที่ไปยากเอามาพูดไม่ใช่ไหมมันมันไม่รู้จะอธิบายยังไงร,รู้แต่ว่าพื้นฐานความรู้ของเราความละเอียดของใจเราเนี่ยมันยังไม่พอเล่าไปเนี่ยเราก็ดูเหมือนจะเข้าใจจึงต้องคอยวันเวลาอีกพวกเราจะพร้อมกว่าน,นี้มีดวงไซส์องค์พระไซส์อยู่ในกลางกายตอนนั้นละ ถึงจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องบุญอาทิตย์เตนเดือนได้อย่างวิจิตพิสดารได้เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจได้ดีกว่านี้รัะ <Okay. S 1> อาทิตย์เดือนอย่าขาดกันนะจ๊ะ <Okay. S 1> อย่าขาดเลยทุกบุญอย่าขาดเลยวันนี้มีเคสตดี้เรื่องหนึ่ง,งวันซืนก็ฝ่ายหญิง เป็นมะเร็งวันนี้ฝ่ายชายหมอบอกว่าเป็นมะเร็งที่ปอดท่านเป็นชาวต่างประเทศเป็นผู้ที่มีจิตใจที่งดงามมากทีเดียวแล้วก็มีคู่ชีวิตที่ดีต่างก็เป็นกัรยาณนมิตรให้ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าใครจะร้อนมาอีกฝ่ายจะช่วยดับร้อนให้ก็อยู่กันด้วยความผาสุขเรื่อยมาเลยแม้ว่าฝ่ายชายจะไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาแต่ก็สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้ฝ่ายหญิงสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังทีเดียวบางครั้งเนี่ย การไปทําบุญของฝ่ายหญิงไปเจอสิ่งที่ชวนงุดหงิดเนะ่ยแต่มาถึงบ้านจะได้รับคำแนะนำจากฝ่ายชายเทพบุตรที่บ้านจนกระทั่งสว่างอารมณ์ค,คือให้ข้อคิดให้แนะนำราวกับชาวพุทธแล้วบางทียิ่งกว่าชาวพุทธบางคน ว่าจะไปสนใจไอ้เรื่องปลีกย่อยให้สนใจไอ้เรื่องหลักๆสนใจใเรื่องหลักๆใจจะได้ใสๆคู่ชีวิตอย่างนี้หายากนะเี่ยทั้งสองคนก็อยู่ร่วมกันมาหลายภพหลายชาติแต่ก็ไม่ใช่ทุกชาตินะเพราะคนเราบังเวียนว่วยตายาเกิดกันมันนับภพบนับชาติไปทุน แต่เราสังเกตดูถ้าหากว่าคู่ใดอยู่ด้วยกันอย่างมาสุขเป็นกรลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกันคู่นั้นมักจะอยู่กันมายาวนานเคยอยู่ร่วมกันมาในการก่อนพบชาติกันก่อนนู้นแล้วก็ประคับประคองชีวิตกันมาอย่างดีทีเดียว เราคงจำได้คำว่าแต่งงานแต่งแปลว่าทำให้ดีขึ้นงานในที่นี้หมายถึงงานสร้างบารมีรงานสร้างบารมีจะสมบูรณ์มือทั้งคู่ช่วยกันประคับประคองคเหมือนออทางรถไฟที่มีรางทั้งคู่คต่างกับประคับประคองไปอย่างนี้เนี่ย เนกระทั่ง,ทงถึงจุดหมายปลายทางคู่อย่างนี้หาย,ยากเนอะแต่มีบันทึกไว้ในพระไาปิดกเมีนอกจากพระนางพิมพากับพระมหาบุรุษแล้วเนี่ยกับพระบร,รมโพธิสัตว์แล้วก็ที่เด่นๆในพระไตรปิฎกก็มีนางพัตกาปิรานีกับปิปปริมานพ ทั้งคู่ไม่เคยพลาดจากกันแสนชาติ oh. โอกาสจะอยู่ร่วมกันแสนชาติได้นี่ไม่ใช่ง่ายแ oh. สดงว่าทั้งคู่น,าานี้ต้องรักกันมากแล้วก็มีศิละปะในการครองชีวิต oh. เข้าใจเรื่องชีวิตได้ดีครองเรือนกันประครับประคองกันมาไม่เคยพลาดจากกันเลย สร้างบุญสร้างบาร,รมีกันเรื่อยมาพบชาติหลังๆนี่อยู่ร่วมกันแบบแปลกๆซึ่งไม่น่าจะมีในคู่ของสามีภรรยาในโลกอยู่แบบเพื่อนอยู่แบบพี่น้องและประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งมันค้านกันนะการคลองเรือนก็คือการไม่เพฤติพรหมจรรย์แต่ทั้งคู่รเพฤติพรหมจรรย์ เมื่อบารมีแก่กล้ามากเข้าแล้วไปเกิดบนพรมบโลกกันเนี่ยหลายครั้งคือพอบ้านปลายของชีวิตเห็นผมหงอกเส้นหนึ่งก็อ่านก็น่าก็หากันว่าถึงเวลาแล้ว<อ>ที่เราจะตั้งสแสวงหาหนทางสวรรค์ห<อ>นทางสว่างของชีวิตต่างก็ชวนกันไปออกบวช ปัจจุบันนี้มีบ้างไหมเนี่ยไม่ค่อยจะเจอแล้วนะอันนี้บวชแล้วก็ต่างกับเกื้อกูลเลย,ยมาเหมือนพระบรมโพธิสัตว์ของเราเนี่ยตอนไท้าทายเนี่ยก็จะออกบวชกันทั้งสิ้นเลยคลายอยู่คลองเรือนจนกระทั่งหมดความจำเป็นแล้วมีลูกมีเต่าสืบสกุลแล้วเนี่ย ผมหงอกเกิดขึ้นแล้วแม่เพียงเส้นเดียวก็ได้คิดที่จะไปทำชีวิตให้มันปราณีขึ้นสูงขึ้นเดี๋ยวนี้หมดหัวแล้วยังคิดไม่ออกบางทีหมดแล้วยังเอาย่อให้มันดำนี่กลัวเห็นออย่างนี้ก็ไมีนะะนี่มันเป็นอย่างนั้าาน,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 นทั้งสองท่านนี้นี่ถึง จะไม่ได้อยู่ร่วมกันยาวนานถึงแสนชาติแต่กติบวานานปร,ประคองชีวิตกันอย่างทั้งมีความสุขตามส่วนของคารวะไม่ค่อยมีปากมีเสียงกันปากกับเสียงใช้แนะนำกันประครับประคองชีวิตอยู่ๆฝ่ายชายเนี่ยก็ร่างกายแข็งแรงดีเนะี่ย ไม่มีสาเหตุอันใดจะเจ็บป่วยไข่แต่ปุ๊บปับก็บป่วยก็ไม่เฉยเฉยแหละมีอาการที่หน้าอ,อกหายใจไม่ค่อยสะดวกที่ปอดเป็นอย่างนั้นฝ่ายหญิงก็ประคับประคองตรงนี้ดีมากน่าชื่นืใจเดียดียแนะนำฝ่ายชายให้ฝ่ายชายใ,ชให้สร้างบุญ สร้างพระธรรมกายประจำตัวมึงทำบุญทุกๆบุญที่มีโอกาสได้ทำที่วัดของเราแล้วก็นิมนต์พระไปที่บ้านเพื่อให้พ่อบ้านได้มีโอกาสได้บำเพ็ญบุญในช่วงสุดท้ายเนแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจกันแนะนำพ่อบ้านก็ดีเลือกเกินเลย ไม่ได้มีทิฏฐิมณนะว่าไม่ได้เป็นยาพุธเพราะนั้นเนี่ยพิธีกรรมอะไรแบบชาพุธไม่เอาไม่มีเลยทำบุญหมดเพราะปกติก็เป็นคนดีที่โลกตองการยูนแล้วนจิตใจงดงามใจก็อยู่ในบุญอยู่ในกุศลเป็นที่ปลอดเพราะนั้นหายใจไม่เคยออกก็เปรียกนไปเรื่อยๆและในที่สุดก็ สามเหือก <Okay. S 1> เห็นกรรมในมิตรในการทำบุญกับความดีที่ตัวมีต่อทุกๆคนแต่ที่แรงคือบุญที่ทำในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นกำลังบุญนี้ <Yeah. S 1> ก็ส่งให้ไปเกิดเป็นเทวบุตรบนชั้นดาวด,ดึง <Okay. S 1> เป็นเทวบุตรสุดหล่อที่เดียวแหละ มีความสุขอยู่บนชั้นดาวดึงซึ่งโอกาสที่ใครจะไปชั้นนี้เนี่ยที่ไม่ได้บาเพ็ญบุญถูกหลักแห่งบุญแล้วยากยากมากในช่วงสั้นๆใกล้ๆที่ผ่านมานี้เนี่ยที่เป็นชาวต่างประเทศและไปอยู่ชั้นนี้หลวงพ่อ เห็นว่ามีไม่กี่คนแต่ก็จะได้พระยาที่เป็นคนไทยที่เป็นเจ้าพูธแนะนำให้สร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ทั้งหมดไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยจะมีจิตใจที่งดงามแล้วก็ยอมรับเรื่องบุญเรื่องกุศลอะไรที่เป็นความดีรับได้หมดทีนี้ไปถึงตรงนู้นแล้วก็มีความระลึกนึกถึง เทพธิดาในเมืองมนุษย์เลยเมืองมองมาดูเลยดูเทพธิดาในเมืองมนุษย์เป็นอย่างไรแล้วก็ชื่นชมอนุโมทนาบุญเป็นบุญเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยทีนี้สิ่งที่ที่หลวงพ่ออยากจะให้ ศึกษาเป็นกรณีพิเศษก็คือป่วยเป็นมะเร็งที่ปอดเนี่ยมันสาเหตุจากอะไรอาจาะย์อย่างฝ่ายหญิงเมื่อวันสื่อเราทราบแล้วเป็นกรรมกาเมใช่ไหม่จ๊ะแต่อันนี้เนี่ยเป็นกรรมปานาติบาตมีอยู่ชาติหนึ่งซึ่งไม่ได้เจอกับเทพท่ิดา เมืองมนุษย์ในชาตินี้เนี่ย <Okay. S 1> ก็คลองเลือน <Okay. S 1> ก็เป็นชาต่างชาตินี่แหละต่างประเทศแม่ <Okay. S 1> บ้านก็เป็นต่างประเทศ <Okay. S 1> อยู่ร่วมเงินไม่มีความสุข <Okay. S 1> ไม่มีความสุขเลยในภพชาตินั้นนะ <Okay. S 1> แล้วก็ <Okay. S 1> จับได้ว่า ฝ่ายหญิงนอกใจก็<อ>เกิดความโกรธโกรธที่ว่าตัวดีแต่เขาตลอดอแต่เขาทำไมไม่ดีกับตัวเลยเพราะฉะนั้นอารมณ์โชว์วูบตรงนี้สำคัญใจมันหมองตรงนี้เพราะความโกรธมาบดบังก็เอาจับฝ่ายหญิงนีมัด มัดเดินไม่หลุดแล้วก็เอาผ้าเนี่ยโปะ<อ>ก็ทั้งหายใจไม่ออกอแล้วก็ตาย่ายหญิงตายอันนี้ฝันไปเรื่อยๆนะเล่าฝันให้ฟังใช่ครับเอาฟังเป็นนิทานเป็นนิยายป,ประลปราหิทอิเป็นความรู้อะไรก็ติดการติดแกงเอาไว้ทีนี้พอทำไปเนี่ย ไอ้วิบากกรรมยังไงมันหนีก็ไม่พ้นหรอกนี้อะไรหนีได้แต่วิบากไม่พ้นจิตเศร้าหมองตอนใกล้จะละโลกไปอบาย<อ>ไปตกนรกขุมใหญ่ยาวนานดีเดียว<อ>เวลาไปอยู่ในนั้นนี่จะถูกนายนิรยาบาลทรมานอย่างไม่มีเวลาว่างเว้นคือจับมัดเหมือนกัน คือเราทำกรรมอย่างไรเนี่ยมันจะไปปรากฏต,ตรงนั้นมัดไว้กับหลักเหล็กร้อนแล้วก็เอาผ้าเหล็ก<อ>แต่ว่ามันเหมือนผ้าเป็นเหล็กร้อนเนี่ยปิดหายใจก็ออกอตายอพอมีลมกรมพัดมากับฟื้นฟื้นแล้วก็ทำอย่างเดิมเนี่ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกันไปเนี่ย ยาวนานดีเดียวไม่มีช่องว่างเลย <Okay. S 1> จึงกระทั่งหมดกรรมจากมหานรก <Okay. S 1> ก็มาขุมบริวาร <Okay. S 1> พอมาขุมบริวารก็มาทนวิธีคล้ายๆกันนั่นแหละ <Okay. S 1> คือวิ่งหลุดออกมาล้่นนายนริยาบาลก็ไปติดตามเพราะว่าหมดนาทีแล้ว <Okay. S 1> ประตูนรก <Okay. S 1> กำแพงนั้น <Okay. S 1> ประตูคุกเปิด มาอุตสธานรกขุมบริวารก็จะเป็นหลานเหล็กกว้างร้อนร้อนก็ต้องวิ่งเช,ชื่อกมาจากไหนก็ไม่ทราบทางอากาศมาลัดตัวให้เสียศูนย์พอล้มไปก็นายนรยาบาลก็จะเอาผ้าเหล็กร้อนคล้คายๆกันนั่นแหละมาปิดจะโมกปิดปาก แล้วก็ตายตายลมพัดมาพัดมาเขาวิ่งเราจะเห็นว่าในอุสธทนรกหรือขุมบริวารนี้ยังมีช่องว่างตอนวิ่งวิ่งหนีกันมาก็โดนซ้ำๆอย่างนั้นแหละหมดจากนั้นมายมโลกเจออีกมือนกันคล้ายๆกันแต่นาที่ก็จับมัด้วก็ทำแบบเดียวกัน <Okay. S 2> แต่ก็จะมีช่องว่าง <Okay. S 2> ตรงวันพระใหญ่ <Okay. S 2> จำได้ไหมจ๊ะจำได้ในเมืองมนุษย์ก็จะหยุดทั <Okay. S 2> นทรมานนั่นก็อีกยาวนานพอหมดจากนั้นก็ไปเกิดเป็นมนุษย์เลย oh. เพราะพื้นฐานใจก็เป็นคนดีอยู่แล้วสงเคราะห์พื้นมนุษย์ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลไปเกิด ในมนุษย์เนี่ยจะตายด้วยอาการที่หายใจไม่ค่อยสะดวกเป็นมะเร็งที่ปอดเนี่ย <Okay. S 1> แล้วก็ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยเลื่อยไปเลย oh. จะต้องใช้กรรมอย่างนี้ถึงหนึ่งพันชาติ oh. นีใช้ไม่แล้วหกร้อยห้าสิบจะหมดได้ต่อเมื่อไปพบ พระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมได้ประพฤติธ,ธรรมได้เข้าถึงธรรมหรือกระแสกรรมนั้นพนะพอครบพันค่ามันหมดหรือเข้าถึงธรรมกายถ้าเข้าถึงธรรมกายกระแสกรรมนี้ก็หมดดังนั้นตอนนี้ก็อยู่บนดาว,วดึงไม่ค่อยปวดเมือ่อยก็นั่งหลับตา ทำสมาธิภาวนาคงเข้าถึงงา่ายเพราะจิตใจดีอยู่แล้วและยิ่งไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเมื่อยอย่างนั้นเป็นเทวาบ,บุตรสบายนอกจากนานๆเมียงมองมาดูเทพธิดาบ<อ>น,นพื้นมนุษย์ไม่ค่อยยังไม่ค่อยสนเทพธิดาบนสวรรค์ก็แปลกดีอืิแปลกปหน่าทึ่งคือหลวงพ่อหน้าทึ่งคู่นี้จริงๆเลยเนี่ย แล้วก็เวลาฝันในฝันไปเห็นในพบใชก่ก่อนคู่นี้นี่อืมเขารักกันนะแล้วก็เป็นกัลยมิตรให้ซึ่งกันแล้วกันดีมากมากเลยเป็นตัวอย่างได้อย่างดีทีเดียวนี่ก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าศึกษาเอาไว้เพราะฉะนั้นถึงธรรมกายเมื่อไหร่แล้วก็ มีความสุขทันทีเหตกรรมต่างๆกับบัรเทาเบาบา,บางลงไปกันได้เยอะบางกรรมก็หลุดกันไปเลย